คุณผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องนายสุดซ่าข้าสุดแสบ ซึ่งในวันนี้จะมีการถ่ายทำฉากที่โดนัทและตุ้ยถูกจับให้แต่งงานกัน ดังนั้นนักแสดงที่มาร่วมเข้าฉากจึงแต่งตัวสวยหล่อกันทุกคน แอะ แอะ แอะแอะ อ๋อ อ๋อกุ๊บกิ๊บค่ะ แต่งตัวซะสวยแต่ท่าทางเนี่ยสุดจะบรรยาย ไม่ว่าจะเป็นท่านั่ง ท่ายืน ท่าเดิน ท่าหาว ท่าหัวเราะ เอาเป็นว่าทุกท่านเนี่ย มันช่างตรงข้ามกับคำว่ากุลสตรีเจ๋งเจ๋ง คุณผู้ชมค่ะ ฉากต่อไปเป็นฉากที่ทุกคนต้องตามหานางเอกที่หายออกไปจากบ้าน
เดี๋ยวนะคะทำงานอยู่ค่ะ
ตายตายเอ๊ะฉากนี้มีการเต้นกันด้วยล่ะค่ะ อ๋ออ๋อ ไม่ได้เกี่ยวกับฉากแต่อยากจะเต้นเองเป็นการส่วนตัว แอะพระพิพัฒน์คะ จัดเต็มสักขนาดนี้ เจ๊แนะนำให้ไปรับจ็อบเสริมเป็นโคโยตี้เถอะค่ะคนพี่เอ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 
เดี๋ยวนะคะทำงานอยู่ค่ะ
จะพูดกัน